มันเฮ็ดจังได
ยายเคนขอเปิดเสียงจ้า ว่าหันเพิ่นคุยธุระเนาะยายเคนก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ
หนูก็สิพามันไปจังซี่นะ
ยายเคนนั่นเพิ่นคุยธุระอยู่ยายเคนก็เลยเปิดเปิดเสียงบ่ได้เนาะเออให้ให้อั่นมันสิเป็นการรบกวนเพิ่นอ่ายายเคนว่าสิขอเว้านำพี่นำน้องประมาณสิบกว่านาทีนี่ละอ่ายายเคนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเว้าจานำกันจักหน่อยอ่ายายเคนก็บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเออก็แต่เข้าไลฟ์สดก็เข้าเป็นเข้ายากยากเดะพี่น้องมื้อนี้เออลืมคาวซะแล้วพี่น้อง ลืมคาว <laughs> อซอตั่วเลามักอซอโอ้ยเบิ่งเบิ่งน้องมูมูยายเคนดูอืมเพิ่นมาซื้อของก็บ่ได้เดะเดี๋ยวนี้อ้อนอย่างเดียวอาอ้อนอย่างเดียว <laughs> เลามักอ้อนเลามักอ้อนอ่าจักรู้จักเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นเดะพี่น้องอ่าจักรู้จักเพิ่นรึบ่รู้จักเพิ่นอ่าสิไปเว้านำอย่างเดียว <laughs> หมาขี้เล่น <laughs> น้องมูมูเพิ่นสิไปถามยายเด้บัดนี้เออยายร้อนบ่ถามยายดูยายร้อนบ่ <laughs> ติอาอย่าไปลูกเข้ามา เข้ามารถหลายรถหลายห้ามออกไป เข้ามาเข้ามาสิออกไปเว้านำยายตั่วอ่าน้องมูมูอ่าจอมกวนพี่น้องจอมกวนพ่อใหญ่เสียงโทรมาเออพ่อใหญ่เสียงเลาโทรมาหาเออยายยายยายเคนก็คาคาไลฟ์สดอยู่อ่าเบิ่งเลาสิเข้ามาบ่เลาสิเข้ามาทางนี้บ่อ่าหาอ้อน หาอ้อนน้องมูมูนี่เลาหาอ้อนอ่ายายเคนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณสามไลก์สามสามเลิฟเนาะพี่น้องเนาะอ่ายายเคนก็สิขอจบวิดีโอก่อนอ่าจบวิดีโอพร้อมกับน้องเนาะพร้อมกับน้องมูมูอ่ายายเคนก็ไปลูกละไปไปอ้อนยายดูลูกมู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 ไปอ้อนยายเกินอ่ายายเคนขอจบวิดีโอกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากค่ะ ไปละพี่น้องอ่าไปอ้อนยายแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะยายเคนก็บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วก็เป็นเป็นก็เป็นอิหยังก็ติดๆขัดๆอ่าขอบคุณมากค่ะ